แต่ว่าที่ต้องเสียไปก็คือมีมหาสมุทรใหญ่ ก็มากเหมือนกัน แต่ว่าที่ที่จะพึงอาศัยได้สำหรับคนและสัตว์ยังมีมากกว่าโลกพระพุทธมาก สำหรับโลกพระพุทธนี้ก็มีทะเลมีมหาสมุทรเหมือนกัน ฉะนั้นเนื้อที่จะมีไว้สัตว์ทุกคนอาศัยก็มีน้อยกว่าโลกมนุษย์มาก และเธอก็ถามว่าคนโลกนี้เขาไม่อาชีพอะไรเจ้าค่ะ ท่านก็ชวนแม่จุไลว่าลงไปดูกัน ลงมาดูชาวโลกพระพุทธลงไปถึงพื้นดิน แต่เราไม่จำเป็นต้องเดินอย่างมนุษย์เขาเดินกัน ถ้าเดินอย่างนั้นไม่ทราบว่ากี่สิบปีอายุของจุไลก็ไม่สามารถจะเดินทั่ว แล้วก็ใช้การเดินอย่างคนเหาะ นึกจะไปไหนไปถึงทันทีจะไปช้าหรือไปเร็วก็ได้ จุไลก็ปฏิบัติตามนั้นลงไปก็พอดีไปพบคนพอดี และคนในโลกนี้รู้สึกมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษ เขามีความขยันหมั่นเพียรประกอบกิจการงาน หน้าตาก็แจ่มชื่นเป็นคนมีผิวขาวนวล ไม่บอกอาการของความทุกข์ ไปดูว่าเรือนของคนทั้งหลายมองดูไปนอกมากไปหลายๆหมู่บ้าน ก็มีแต่ความรื่นเริงบ้านก็สวยสดงดงาม ทุกคนก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใส พืชพันธุ์ธัญญาหารต้นไม้ก็มากต้นกล้วยต้นอ้อยต้นทุกอย่างมีมากกว่าขึ้นไปหมด อากาศก็จะมีความเยือกเย็นน่าอยู่นี่ตอนใกล้กลางนะ ใกล้กลางมีความอบอุ่นเพราะความเย็นพอสมควร ถ้าจะเทียบกับโลกมนุษย์ก็จะมีความเย็นประมาณยี่สิบองศา ตอนนี้กำลังสบายๆคนสดชื่นมาก แล้วต่อไปพระก็ถามว่าจุไลเห็นสัตว์เดรัจฉานไหมลูก จุไลมองไปมองมา ทั้งทั้งที่ใช้ตาที่เป็นนามธรรม ที่เขาเรียกว่าตาทิพย์ ก็ไม่สามารถเห็นสิ่งที่มีชีวิตเป็นสัตว์ได้เห็นแต่คนอย่างเดียว เธอก็ทูลตอบพระว่าไม่มีมองไม่เห็นเจ้าค่ะสิ่งที่มีชีวิตเป็นสัตว์ เธอก็ทรงตรัสว่าใช่ที่นี่ไม่มีสัตว์เดรัจฉาน ไม่มียานพาหนะที่สัตว์ลาก และขอลูกรักจงดูต่อไปว่าที่นี่มีรถยนต์ไหม เธอมองเป็นทั่วโลกก็ไม่มีรถยนต์เหมือนกัน จากกลคือรถยนต์ไม่มี เธอก็ตอบกับพระว่าไม่เห็นเจ้าค่ะเธอตอบว่าโลกนี้ไม่มีรถยนต์ ให้ดูเครื่องจักรกลต่างๆเธอก็มองไม่เห็นอีก เธอก็ตอบว่าไม่เห็นเจ้าค่ะ เธอถามว่า ถ้าไม่มีเครื่องจักรกล คนโลกนี้ต้องกินข้าวมันก็โลกเรา ต้องมีความเป็นอยู่เหมือนโลกเรา เวลากินข้าวแต่ข้าวเป็นข้าวเปลือกเขาจะกินได้ยังไง จิตที่ไรก็จนใจจนในคำตอบ มองไปมองมาด้วยความรอบคอบของเธอ ก็มองเห็นต้นข้าวที่ปรากฏขึ้นข้างหน้า ข้าวทั้งหมดปรากฏว่าเป็นข้าวสาร เดิมทีก็เป็นข้าวเปลือก พอแก่เต็มที่เปลือกก็แตกออกแยกออกมาเป็นข้าวสาร ปลายติดนิดหนึ่งเห็นบรรดาชาวบ้าน เวลาที่เขาจะหุงหาอาหารก็เก็บต้นได้มาเขาไปเก็บใส่ถัง ใส่ขันเอามา เอามากันไม่มากแค่พอกินไม่เหลือกินนิดหน่อย เพื่อหุงเช้าไว้เพื่อหุงตอนเย็นให้กลางวันต่อไปเล็กน้อยเท่านั้น เล็กน้อยเท่านั้นไม่ทันยุ่งไม่ทันช้าง เธอก็ทูลตอบพระว่า ในโลกนี้ไม่ต้องมีโรงสีเจ้าค่ะ แล้วก็ไม่ต้องซ้อมข้าว เพราะข้าวมาเป็นข้าวเปลือก ต่อมาก็เล็กแตกมาเป็นข้าวสารเห็นชาวบ้านกำลังเก็บกัน ท่านก็ตอบว่าใช่เธอเห็นถูกแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ถามเธอว่า ไปดูที่ว่าคนบ้านนี้น่ะ เขาต้องฆ่าสัตว์กินไหม เธอก็ตอบว่าสัตว์ไม่มีใจฆ่าเจ้าค่ะ เธอก็ถามว่าสัตว์ที่เดินบนดินไม่มี สัตว์ที่ว่ายน้ำมีไหมที่จะเป็นอาหารของเขา เธอมองไปดูด้วยความเป็นทิพย์ของตาเพื่อตาทิพย์ เธอก็บอกว่าไม่เห็นเจ้าค่ะ เธอตอบว่าใช่โลกนี้ไม่มีสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นจึงได้นามว่าโลกรู้คือโลกพุทธ เธอก็ถามว่าโลกรู้ทำไมจึงไม่มีสัตว์เดรัจฉาน ถ้ามีสัตว์เดรัจฉานมีสารอาจจะสัตว์เดรัจฉานอาจจะรู้ภาษาคน คนอาจจะสามารถจะรู้ภาษาสัตว์สามารถพูดกันได้ก็จะมีความรู้มากยิ่งขึ้น พระเถระตอบว่าจุไลลูกรัก การโลกใดถ้ามีสัตว์มีสัตว์เดรัจฉานโลกนั้นยังไม่รู้จริง นั่นก็หมายความผู้ที่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นเป็นคนที่รู้ไม่จริง ความรู้น้อยมากเกินไปน้อยกว่าก็มากกว่าความไม่รู้ ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าสัตว์เดรัจฉานทุกตัวมาจากคน คนที่ทำความชั่วบาปอกุศลอย่างหนึ่งฆ่าสัตว์ สองลักทรัพย์ สามพูดผิดในกาม สี่พูดภาษาวาท ห้าพูดคำหยาบ หกพูดส่อเสียดยุให้เขาแตกกัน ไม่ว่าเจ็ดพูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ ไม่ว่าแปดคิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรม เก้า คิดประทุษร้ายชาวบ้านคือจองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรม และก็สิบมีความเห็นไม่ตรงตามความเป็นจริง มีความอกตัญญูไม่รู้คุณคน คนใดที่มีคุณคนนั้น แทนที่ยอมรับนับถือกับอกตัญญูสนองเขาด้วยความชั่ว ที่ว่ามีความเห็นผิด คนประเภทนี้ถ้าตายจากความเป็นคน ก็ต้องไปเกิดในอบายภูมิคือมีนรกเป็นต้นแล้วก็มาเป็นเปรตมาเป็นอสุรกายก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่นั้นสัตว์เดรัจฉานทุกตัวก็มาจากคน ไม่จะถือกำเนิดเกิดมาในโลกเป็นสัตว์ทีเดียว เกิดเป็นคนก่อนจะเป็นคนที่มีความชั่ว เกิดคนที่ทำความชั่วขึ้นหนึ่งกันฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันฆ่าซึ่งกันและกัน อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นคนรู้ถือว่าเป็นคนไม่รู้ คือไม่รู้โทษของความชั่วที่ตัวจะพึงทำ ในเมื่อเราคิดประทุษร้ายเขาเขาก็คิดประทุษร้ายเรา เราประทุษร้ายเขาเขาก็ประทุษร้ายเรา เราอยากจะฆ่าเขาเขาก็อยากจะฆ่าเราตอบแทน เพื่อความว่าคนประเภทนี้ไม่มีความสุข ไปไหนก็ตามต้องระแวงความมีความระแวงสงสัยอยู่เสมอ จะหลับก็ไม่เป็นสุขจะตื่นก็ไม่เป็นสุข ต้องหวาดสะดุ้งอยู่เสมอ นี่เพราะความทำเพราะความไม่รู้ การลักทรัพย์ก็ดีการทุจริตในการก็ดีทั้งหมดเช่นเดียวกัน ทำแล้วผลมีความทุกข์คนประเภทนี้ชื่อว่าคนไม่รู้ อย่างคนในโลกชมพูเราเป็นคนรู้เหมือนกันแต่รู้ไม่ครบถ้วน ฉะนั้นจึงมีสงครามการรบราฆ่าฟันเชื่อกันการแย่งการขโมยกัน การแย่งคนรักกันการพูดไม่พูดไม่ตรงตามความเป็นจริงพูดเลวบ้าง และเป็นสุราเมรัยอย่างนี้เป็นต้น เตือนความว่าคนในโลกนี้ไม่รู้จริง คนโลกนี้เขารู้จริงคนที่รู้จริงๆจะมาเกิดในโลกนี้ได้ คือเลือกสิ่งใดเป็นโทษสิ่งใดเป็นคุณ คำว่าบาปแปลว่าชั่วคนประเภทนั้นเขาเกิดในโลกมนุษย์แล้วเขาไม่ทำบาปไม่ทำชั่ว ไปเป็นพรหมก็ดีไปเป็นเทวดาก็ดี หมดบุญวาสนาบารมีจากพรหมเทวดาก็มาพักที่โลกนี้ซึ่งมีความสุข แท้โลกนี้จึงไม่มีสัตว์เดรัจฉาน เพราะสัตว์เดรัจฉานเป็นเศษกรรมของความชั่วนำให้มาเกิด โลกนี้เป็นโลกรู้ไม่ใช่โลกโง่ จึงไม่มีสัตว์เดรัจฉานมาเกิด คืออะไรก็จำได้บอกว่าคนรู้ก็เป็นอย่างนี้เอง แต่ต่อไปถ้าจะบอกต่อไปดูต่อไปลูกรักดูจริยาของชาวบ้าน ชาวบ้านพวกนี้เขาอยู่กันยังไง ไปดูเมืองใหญ่ๆที่เรียกว่าประเทศมีไหม เธอก็ตรวจไปทั่วโลกไม่มีเขตใหญ่ๆที่เรียกว่าประเทศเลย จะเป็นเขตของจังหวัดที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไม่มี บ้านมีสภาพคล้ายคลึงกันหมด บ้านใหญ่สะอาดสวยสดงามคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ที่ดูตำรวจดูทหารก็ไม่มี ดูเจ้าหน้าที่รักษาเวรยามก็ไม่มี คนถืออาวุธก็ไม่มี เธอก็แปลกใจ ว่าโลกนี้ทำไมไม่มีผู้ปกครอง ทำไมไม่แบ่งเป็นขอบเขตเป็นประเทศเป็นรัฐ เธอก็ทูลถามองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ แต่คนโลกนี้น่าจะหาคนที่มีความรู้พิเศษไม่ได้ เพราะหนึ่งไม่มีผู้ใหญ่บ้าน สองไม่มีกำนัน สามไม่มีนายอำเภอ สี่ไม่มีผู้ว่าราชการจังหวัด และก็ห้าไม่มีรัฐมนตรีหกไม่มีนายกเจ็ดไม่มีพระเจ้าแผ่นดิน องค์สมเด็จพระมหามุนีก็ตรัสว่าก็ไม่จำเป็นต้องมี เพราะการมีอย่างนั้นเพราะคนเกเร ไม่ตั้งอยู่ในความดีต้องมีคนควบคุม ตั้งพยาบ้านควบคุมคนในหมู่บ้าน ในกลุ่มใกล้ๆใหญ่ไปหลายหมู่บ้านก็มีกำนันเป็นประธานเป็นผู้มีอำนาจในตำบลนั้น ต่อไปหลายๆกำนันก็มีนายอำเภอ เป็นประธานมีอำนาจในเขตอำเภอนั้น หลายๆอำเภอก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างนี้เป็นต้น เป็นความการที่มีว่าคุมคนที่มีความประพฤติไม่ดีให้อยู่ในขอบเขต ถ้ามีความประพฤติไม่ดีก็ต้องนำมาลงโทษ แต่ว่าในโลกนี้เขาไม่มีการลงโทษกันเพราะคนมีความประพฤติดี และท่านก็ชวนให้ไปคุยกับบรรดาชาวบ้านทั้งหลาย ตอนนั้นปาจุไลก็ลงเดินดิน เข้าไปหาคุณยายคนหนึ่ง ความจริงก็น่าจะเรียกว่าคุณพี่หรือคุณน้า เพราะว่าคำว่าคุณยายนี่แก่มาก เข้าไปถึงยกมือไหว้ท่าน ถามว่าคุณยายเจ้าคะ อายุเท่าไหร่ คุณยายก็ยิ้ม ท่านก็ถามว่าหนูมาจากโลกไหน คนโลกนี้รูปร่างหน้าตาเหมือนหนูไม่มี นั่นก็หมายความรูปร่างหน้าตาอาจจะคล้ายคลึงกัน แต่ว่าจุไรตัวเล็กเอาไว้ผมจก ผมรอบข้างไม่มี เป็นถูกโกน จุกก็ปากปิ่นมีเพชรเล็กๆเป็นเพชรราคาไม่แพง ท่านี้อาจจะเป็นเพชรรัสเซียและเพชรโพรัสก็ได้ เป็นแก้วประเภทนั้น เธอก็บอกว่าฉันมาจากโลกชมพูเจ้าค่ะ เขาก็ถามว่าโลกชมพูอยู่ที่ไหน เธอก็ชี้ให้ดูดวงดาวดวงหนึ่ง ถ้าเลยโลกพระอังคารเลยโลกพระจันทร์ก็มาเป็นโลกของชมพู มองจากที่นั้นในเวลากลางคืนก็เห็นเป็นดวงดาวเหมือนกัน มีแสงสว่าง แต่เป็นดวงดาวไม่โตนัก แม่เขาก็ถามเธอว่าเธอมาได้ยังไง เธอก็ตอบว่ามาจากความรู้ของพระท่านให้และพระท่านก็นำมา พอใช้ศัพท์นี้เขาก็แปลกใจเขาถามว่าคำว่าพระหมายความว่ายังไง เธอก็ตอบว่าพระคือนักบวช เขาก็ถามว่านักบวชหมายความยังไง เธอก็ตอบไม่ถูก หันมาชี้ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเวลานั้นท่านร่างกายเป็นมนุษย์ธรรมดาหนาเหมือนกัน ต้องทำร่างกายให้หนาเขาจึงจะเห็น ไม่เป็นไรก็กราบท่านท่านเขาก็กราบบ้าง เขาถามว่าพระแต่งตัวอย่างนี้หรือ จุไรก็ตอบว่าแต่งตัวอย่างนี้เจ้าค่ะ แต่ต่อไปก็ถามว่าพระมีฤทธิ์หรือ เธอก็ตอบมีฤทธิ์เจ้าค่ะ ถ้าพระไม่มีฤทธิ์แต่ตัวท่านอย่างเดียวท่านทำให้หนูมีฤทธิ์ด้วย เขาถามว่าหนูมีฤทธิ์ยังไงก็ตอบว่าสามารถมานี่ได้แต่ไม่ต้องใช้ยานพาหนะลอยมาเฉยๆเขาฟังแล้วก็แปลกใจ เวลาจึงถามว่าคุณยายมีอายุเท่าไรเจ้าคะ แต่ความจริงจุไรนึกในใจ ว่าเรียกคุณยายนี่เขาจะโกรธไหม แต่ความจริงแล้วเขาก็ไม่โกรธ เขาไม่ทราบว่าศัพท์ว่าคุณยายหมายความยังไง เขาถามว่าคำว่าคุณยายเนี่ยหมายความว่ายังไง เธอก็ตอบว่าคนที่เป็นแม่ของแม่ เรียกว่าคุณยาย ถ้าเป็นแม่ของพ่อเรียกว่าคุณย่า และก็เป็นคนที่มีอายุมากอย่างน้อยที่สุดที่สุดคนประเภทนี้ ต้องมีอายุเกินสี่สิบปีขึ้นไป หญิงคนนั้นทำท่าจะงน ถามว่าคนที่มีอายุสี่สิบปีน่าแก่หรือ ที่ไรเธอบอกแก่เจ้าค่ะ ถ้าถามว่าหนูอายุเท่าไหร่จ๊ะ ที่ไรก็ตอบว่าอายุสี่ปีเต็มย่างกับห้าปีเจ้าค่ะถ้าก็แปลกใจ ว่าอย่างนี้เรียกว่าเด็กใช่ไหม ที่ไรก็ตอบว่าใช่ เขาถามว่าโลกชมพูหรือโลกมนุษย์ ที่มีมนุษย์อยู่นั้นอายุไขเท่าไหร่ เวลาก็ตอบว่าเวลานี้อายุไขเจ็ดสิบห้าปีเจ้าค่ะหญิงคนนั้นชักฉงน ทำท่าสงสัยมากก็ถามว่าคนโลกมนุษย์มีอายุขนาดจิ๋วหรือเท่านี้เหรอ เกิดมาประเดี๋ยวเดียวก็ตายอย่างนั้นเหรอ จุไรก็แปลกใจ อายุไขเจ็ดสิบห้าปีไม่ใช่ประเดี๋ยวเดียวเลยตั้งเจ็ดสิบห้าปี จึงย้อนถามคุณยายว่าคุณยายเจ้าขา คนโลกนี้อายุไขมีเท่าไรเจ้าค่ะ คุณยายยิ้มก็ตอบว่าคนโลกนี้มีอายุขัยแปดหมื่นปีเจ้าค่ะ จุไรก็ตกใจ แปดหมื่นปีเธอคิดในใจจะอยู่ได้ยังไงนะ ในโลกมนุษย์เราแค่อายุห้าสิบปีก็เริ่มแก่มากแล้ว บางคนก็ฟันหักหมดบางคนหัวงอกทั้งหัว บางคนหลังค่อมบางคนก็เดินไม่ไหวหกสิบปีแล้วทำท่าจะไปไม่รอด เจ็ดสิบปีเริ่มงอมแปดสิบปีเล้าเย่ เก้าสิบปีคลานขี้ ถ้าร้อยปีตะบันลมกิน ก็เลยความแปลกใจว่าคนนี้ที่มีอายุตั้งแปดหมื่นปี เธอยังถามว่าเวลานี้คุณยายอายุเท่าไรเจ้าค่ะ คุณยายก็ตอบว่าหนูเรียกคุณยายไม่ถูกนะจ๊ะ ฉันไม่ยังเป็นสาวอยู่นะ เจถามว่าความเป็นสาวของคุณยายอายุเท่าไรเจ้าค่ะ ท่านตอบว่าเวลานี้อายุของฉันสามหมื่นปีเศษ ยังไม่ถึงสี่หมื่นปีเราตกใจ เห็นหน้าตาของคุณยายจริงๆเวลานี้ที่เรียกคุณยายก็ถือเป็นผู้ใหญ่ยกย่องท่าน จะเรียกว่าคุณนายอย่าให้เอื้ออาจเอื้อมมากเกินไป ตีเสมอผู้ใหญ่ ความจริงแล้วคนนี้น่าจะเป็นน้าสาวของจุไล อายุปาไปตั้งสามหมื่นปีเศษ จะถามว่าคนที่แก่ที่สุดใกล้จะตาย เมื่อก็ขาดเพียงเจ็ดหมื่นปีเศษใกล้แปดหมื่นรูปร่างก็ใกล้ใกล้แปดหมื่นปีรูปร่างเป็นยังไงจะก็แก่มากไหม คุณยายก็ตอบว่าแก่มากลูก เจก็ถามว่าฟันหักไหม คุณยายก็ถามว่าฟันไม่จะหักไหมจ๊ะ โลกมนุษย์ฟันหักเลยเธอก็ตอบว่าหัก ก็ตอบว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเสีย ฟันก็ไม่หักจุไรถามว่าผมหงอกไหมเจ้าค่ะ คุณยายก็ตอบว่าฉันบอกแล้วว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเสียผมก็ไม่งอก หนังก็ไม่เหี่ยวหน้าก็ไม่ย่น หน้าตาคล้ายคลึงกับฉันและเธอก็ชี้ไปคนอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนบ้าน แม่คนนี้แต่เป็นแม่ของฉันจ้ะ เวลานี้ถ้ามีอายุใกล้อายุไขก็ไปเต็มทีแล้วคือแก่ เมื่ออายุเจ็ดหมื่นปีเสร็จใกล้แปดหมื่นปี เมื่อเรามองหน้ามองรูปร่างลักษณะของคุณยายใหญ่ ก็เรียกคุณยายใหญ่เพราะเป็นคุณแม่ของยายคนนี้ เมื่อหน้าตายังสาวก็คล้ายแม่ของคุณยายของคนคนจุไร เธอก็ตกใจว่าทำไมคนเมืองนี้น่ะจะมีความสุขอย่างนี้ เธอก็ถามว่าคนแก่กว่านี้ไม่มีหรือเขาบอกไม่มี ความจริงแล้วคนแก่ที่เรียกว่าเป็นแม่ของคนนั้นถ้าจะเทียบกับคนในเมืองมนุษย์ จะมีอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีกับคนเมืองมนุษย์ ความจริงโลกนี้เป็นโลกพุทธที่มีความสุขจริงๆเธอก็ถามต่อไปว่าความป่วยไข้ไม่สบายมีไหมเจ้าคะ เขาก็ยิ้มถามว่าป่วยเป็นยังไง แกบอกว่าปวดนั่นปวดนี่ปวดศีรษะบ้างเวียนหัวบ้างเป็นไข้บ้างท้องร่วงบ้างเป็นโรคอาเจียนบ้าง คุณยายที่คุณยายแปลกใจทุกอย่าง เธอก็ตอบว่าสิ่งที่หนูถามมาไม่มียายไม่รู้จักเลย ที่นี่เขาไม่มี เธอก็ถามว่ามีหมอไหม คุณยายก็แปลกใจเขาทักคำว่าหมอยังไง เธอก็ตอบหมอก็มียารักษาโรคเป็นรักษาคนไข้คนป่วย คุณยายบอกไม่มียายงงทันทีที่หนูถามมา เธอก็ถามว่าทั้งหมดที่โลกมันมีไหม จุลตอบมีมากเจ้าค่ะเรื่องเรียนก็มีมาก คือสถานที่คนป่วยสายคนป่วยมีมาก คุณยายก็แปลกว่าโลกมนุษย์ทำไมเป็นอย่างนั้น อายุก็โตก็มาก แล้วเจอก็พาไปพาเดินถามว่าในประเทศนี้มีบ้านมีกันไหมมีนายไหม มีผู้ราชการจังหวัดมีรัฐมนตรีกระทรวงมีนายกหรือไม่มีพระเจ้าแผ่นดินยายไม่รู้เรื่องเลย ยายตลานถามมาทั้งหมดไม่ทั้งหมด ก็ถามว่าถ้าอยู่อย่างนี้ต้องเห็นกันจะพึ่งห้ามปรามใครจะตัดสินลงโทษ คุณยายบอกคนนี้เขาทะเลาะกันไม่เป็น เขาขัดคอเป็น ในการแรกเขาไม่ทายร่างกายกันไม่มีความโกรธ ในการเรื่องทรัพย์สินไม่ต้องระวัง ไม่มีใครรักดูบ้านไม่มีคนเจ็บ ในการที่สามคนโลกนี้ทั้งกันหมด ผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็สวยไม่มีใครแยกรักกันต่างคนต่างไม่คนรักคนตามลำพัง แล้วก็มีงานทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องคนรัก แต่ที่สี่คนโลกนี้ไม่พูดคำไม่ผิด ไม่พูดขับ ไม่แยะยุแยงตะแคงใส่และแตกรักกันผู้วาจาประโยชน์ แม้แต่การที่คนโลกไม่เป็นสุรามีไร อยากได้สมบัติของเขาคิดไปก็ใครทุกคนมีความเห็น เพื่อคนต่างมีความรักต่างคนต่างมีความไม่ ต่างเกื้อกูลกันและกันต่างความไม่ถือถือตน ต่างคนพูดดีต่างคนต่างก็สิ่งอะไรกัน ก็เลยความโลกพุทธมีความเป็นจริง คือร่างของความดี จะได้พาคุณยายถามคุณยายจะข้ามน้ำไหมคุณยายก็ทำให้น้ำอยู่ใกล้ๆเจ้าค่ะคุณยายพาไป แล้วเรียกคุณยายเบา เดินค่อยๆไปก็เดินมาก แต่อาศัยจุลัยไปยืนลังข้อปัญญา สมัครใจเดิน เดินแป๊บเดียวรู้สึกว่าถึงแม่น้ำใสสะอาด น้ำไหลลองเห็นมองเห็นก้นคลองน้ำไหลเวลาเอง ผักเยาวาต่างๆไม่ปรากฏนั้นมันน้ำใสมาก แต่จุลัยทะเลไหนเจ้าค่ะ ยายก็ตอบว่ามีมหาสมุทร น้ำสะอาดแต่ไม่เห็น แต่มีน้ำเค็มน้ำสนิท เธอก็พาไปดูทะเล ที่แรกแปลกใจว่าคุณยายมีทั้งเนื้อหนังมีทั้งดูก แต่ทำไมเดินเร็วอย่างนี้ หลังจากสถานที่ต่างๆก็ได้ของคนรู้ ได้ไปฟังกับคนรู้เท่าที่ได้อาศัยซึ่งกันและกันมาจา ก็เป็นที่พอใจ มีเสียงองค์พระธรรมใจประกาศว่าตัวไรลูกรัก เวลานี้มัน กำลังไกลว่าใกล้ถึงเวลา ก็จะดึกมากเกินไปสมัย ถ้าเด็กมากเกินไปลูกรักก็จะไม่มีประโยชน์ของการเรียนจบ เพราะเพื่อนี้จะต้องเตรียมการเรียนศึกษาต่อไปจนกลับ จุไรสหามหานังคาองค์เด็จพระผู้มีพระเจ้า กราบทูลถามว่าโลกนอกจากจะมีคนรู้ สิ่งต่างๆในดินนี้ค่ะ ท่านก็บอกว่าสิ่งต่างๆในดินนี้หมายได้เกิดอย่างทองคำก็ดี เงินก็ดีเพชรดาวก็ดีโลกนี้เขาไม่ต้องขุด เพียงแค่เดินไปชายเขาโน้นท่านที่ดูเขามากเป็นยำแค่เอาเขียวเขียวตอนนั้นทองคำก็ปรากฏเพชรเป็นยินดาก็ปรากฏฝังไม่ลึกแค่พื้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้ๆบ้านของเขาก็มีจุดทองคำท่านเชื่อดู องค์สมเด็จพระเจ้าเจ้าพระองค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่าโลกของคนรู้คือบัณฑิต เรื่องความโลกพุทธเป็นโลกของรู้จริงๆคือรู้ทำความดีแล้วไม่มีเรื่องความชั่ว ขึ้นเพื่อความชั่วทุกอย่างเขาไม่ทำกัน เขาไม่ใช่รู้แต่มาเกิดในโลกนี้อย่างเดียวเขารู้แต่ก่อนมาเกิดในโลกนี้ สมัยที่เขาเกิดโลกชมพูเขาเป็นคนรู้แล้ว หนึ่งมีความเคารพอะไรเป็นนาคมเขารู้ สองไม่ลืมความตาย สามมีศีลบริสุทธิ์และกำหนดสิบริสุทธิ์โดยเฉพาะยิ่งคนเรานี้มีกับสิบบริสุทธิ์ ไม่เคยแต่งที่จิตใจของคนเคารพมหาติตานสูตรทั้งสี่ คือปฏิบัติได้ดีมหาติตานสูตรแต่ได้ฌานโลกี ตายจากคนคนเป็นเทวดาบ้างพรหมบ้างอดเป็นลักษณะบารมีบุญเก่าจะมาก เกิดบุญยังมากไม่ควรที่เกิดในโลกจึงจะมาเกิดโลกนี้ที่มีสุขทุกอย่าง และมนุษย์รักเสียงก็แห้งทีเวลาก็หมดเวลา ลาก่อนขอความสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจะมีแต่วันโลกรักทุกคนสวัสดี